ทีมนะครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชมียาดาเส้งย่องครับเป็นผู้รักษาประตูผู้เล่นมีอิรวดีมาคริสนะครับปริชาติทองรอง โสจิรัตน์ประดิษฐ์สอนครับนพรัตน์เทพสิริวริดาสุดเอื้อมครับมริการกงเม่งสุภชาเผือกยานครับอลิสดายุทธกาศนะครับ สติวิมลมุกดาสกุลพิบาลครับแล้วก็กัญญพรรักรอดนะครับ เป็นส่วนแรกมีทางด้านยมลพัฒน์ชนศิลป์ครับ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ ทางฝั่งของมหานครขอนแก่นนะครับมีศศิประภาสุขเสนผู้รักษาประตูผู้เล่นมีพิมพิกาหาจุริครับ พิมพ์วิไลโชคชัย พิเชยพรอินทองครับพรสุริสุมันทองรัติการทองสมบัติรัติยกรประอางนะครับปิยธิดาล่าธรรมโสภิตาวันทอง ชนิชาภูพวก ณัฐกมลเหล่าวงศาแล้วก็มีณภัทรณัฐชาวงศ์ครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ ครึ่งแรกเป็นทางฝั่งของโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบุกกร บุกจากขวาไปซ้ายครับ ปริชาติเปิดไปเสาแรก ยังมองมาได้ครับ เอาแล้วจังหวะ ออกมาทางด้านขวา โสจิรัตน์ ให้มาที่ กันพรโสจิรัตน์อีกครั้งหนึ่งเปิดก็ไม่รู้ด้วยกรอบเขตโทษ ได้มงอื้อหือมงถากๆเบาๆครับแม่สถิประ ช้าไปแล้วจังหวะนี้ปริชาติได้ปริชาติ แทงต่อมานพรัตน์ได้หลุดไปแล้วซัดด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เสียบเสาได้เข้าไปครับ จังหวะยิงของนพรัตน์เทพศิริครับ แม่จังหวะความผิดพลาดของเกมรับมหานครขอนแก่นครับ
สโมสรฟุตบอลมหานครขอนแก่นเอฟซีได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข
ฉกบอลมาได้และสุดท้ายเนี่ยบอลมาอยู่ที่นพรัตน์แล้วกดด้วยขวาเสียบ เสา เสียบเสาได้เข้าไปเลยครับ
สิบสอง ขออภัยค่ะ สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข สิบสอง นภรัตน์ เทพศิริ
ดูจังหวะจ่ายมาให้นพรัตน์ครับ จับบอลจังหวะแล้วเจ้าตัว เบี่ยงด้วยขวาเลยครับ เสียบเสาได้เข้าไปเลย พยายามพุ่งไปเซฟแล้วครับศศิภาสุขเสน จับจังหวะแล้วเหลียวดูเนี่ยครับ ยิงจากระยะสิบเก้าหลาครับ โอ้โหบอลสลับเสียบเสาเข้าไปเลยครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับอยู่ที่ลูกบอล บอลเกียร์ข้างหลังเริ่มครับ
สโมสรฟุตบอลมหานครขอนแก่นเอฟซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
พิมพิไลมองแล้วเปิดออก ทางด้านซ้าย
โดยนำผู้เล่นหมายเลข
อาทิตยาเปิดกลับมา วริดาเก็บได้ครับ จ่ายมาทะลุมาของนพรัตน์แปรลูกนี้เรียบร้อยครับ สองต่อศูนย์ครับโอ้โห จังหวะนี้คือไม่มีธงก็ เรียบร้อยเลยครับ
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข
ประตูที่สองของเขาในเกมนี้แล้วก็พา โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชขยับนำพนักงานขอนแก่นเป็นสองต่อศูนย์ครับ
สิบสอง นภรัตน์ เทพศิริ
จังหวะให้ของรินดาครับ อออกสตาร์ท คือออกตัวเท่ากับ แผนเกมรับของ มหานครขอนแก่นแล้วก็เลือกยิงเสาได้เข้าไปเลยครับ เปิดให้มันยัดใต้คานแล้วก็ บอลเฉียวคานไปนิด ออกไปซ้ายที่ สุภชาครับ สิริมนไม่ล้ำครับเอาแล้วครับสิริมน ไปเองครับสิริมน ให้มาที่อนิตยาอาทิตยา ไปชนเองครับโอ้โห นพรัตน์ให้มาจังหวะของวริดาไม่ยิงนพรัตน์จะยิงได้ไหมคนนี้แม่ ยังเข้ามือของศศิปราสุขเสนแล้วก็ หมดแรกการแข่งขันครับเป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอาชนะ มหานครขอนแก่นไปได้สองต่อศูนย์ครับ
สอง
เก็บสามแต้มมีเพิ่มเป็นเก้าคะแนนจากสามนัดนะครับ
สโมสรฟุตบอลมหานครขอนแก่นเอฟซี ศูนย์
ส่วนทางด้าน มหานครขอนแก่นก็แพ้เป็นเกมแรกครับสามนัดมีอยู่หกคะแนนนะครับ ยังถือว่าเป็นสองทีมที่มีโอกาสสดใสที่ได้เลื่อน ชั้นขึ้นไปเล่นในศึกไทยลีกสองฤดูกาลนี้ครับ